สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าพี่น้อง มาจอบเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง ย่างเลาะโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย จักมันเห็ดอีหยังอันนี้ อยู่ในไผ่ นี่ กอไม้พี่น้อง ก็ นี่ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง กินได้บ่น้อ ขาวๆ งาม คือสิกินได้อยู่พี่น้องเอ้ย มีหลายอยู่เด้พี่น้อง มาเก็บกันพี่น้องเอ้ย เก็บเบิ่งก่อน ออกอยู่ในเงา นี่คือสิกินได้อยู่พี่น้อง หอมเลย นี่ เป็นเห็ดขาวเลยบ่จักเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ อาจจะเป็นเห็ดขาวเนาะ แม่นเลย เก็บไปก่อนพี่น้องเอ้ย หลายอยู่ มันออกนำก่อไผ่ตายพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนพี่น้อง เห็ดปวกก็ออกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ เขาเจ้าไปหาอันหน่อไม้เจอพี่น้องเอ้ย ก็เลยเข้ามาซอกเบิ่ง บ่เห็น แต่ว่าเขาก็ได้เห็ดขาว น่าจะเป็นเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย นี่ งามๆ เลย อ่ะ โอเค ส่ำนั้นแหละพี่น้องก่อน อ่ะ มาพบอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจุ่มอยู่พี่น้อง เห็ดขอนขาวพี่น้อง นี่เป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เกือบแก่แล้วนี่ แดดหลายมื้อเลย นี่ อ่ะ พี่น้อง นี่ หอมๆ เลยพี่น้อง เห็ดขอนขาว นี่ ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย หากูมา ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เอา มันๆ บัดนี้ ไปต่อ พี่น้องบัดนี้ มาพ้อเห็ดหลินจือพี่น้องเอ้ย บักงามๆ หนึ่งพี่น้อง สะออนพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดหลินจือของแท้เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ นี่ สามดอกสี่ดอกเลยนี่ นี่ โอ้ย งามปานหยังเลยนี่ หลินจือนี่ สามดอกสี่ดอกเลย เอ้ย งามพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนพี่น้อง อ๊บ นี่ โอ้ แม่นบ่ล่ะนี่ หลินจือนี่เนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ้าว มันคือเป็นอันนี้ สีขาว เอา เก็บไปก่อนนี่ เห็ดหลินจือหรือว่าเห็ดหยังวะพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ มีปวกมากินเด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ งามๆ เลยพี่น้อง นี่อีกนี่ โอ้ แม่นบ่เห็ดหลินจือพี่น้อง หลังคือขาวๆ นะพี่น้อง เก็บไปก่อน เดี๋ยวไปถาม มีปวกพี่น้องเอ้ยเด้ ปวกมันมากินเด้ งามเลยพี่น้องเอ้ย สามดอกใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ พ้อเห็ดหัว เห็ดปวกตาบพี่น้อง แต่มันเน่าก่อนแล้ว บ่ได้เข้าป่ามาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ นี่ ปวกตาบ อีกดอกหนึ่งก็เน่าอยู่นี่พี่น้องนี่ เน่าแล้ว บ่ได้มาหลายมื้อ จนแห้งหมดพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นนี้เบิ่งมันสิได้บ่ จนแห้งหมดพี่น้อง นี่ ด้วงมันกินหมดละ เน่าหมดเลยพี่น้องเอ้ย ปะอันเป็นเสื้อ โอ้ เน่าหมดเลย โอ้ พี่น้อง มาพ้อแต่เห็ดขอนขาวพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกยังบ่เห็นพี่น้อง มาพ้อตัวนี้แฮงงามพี่น้องเอ้ย เห็ดขอนขาวพี่น้อง ยังงามเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น สะออนเด้พี่น้อง กลางจอพี่น้องเอ้ย สะออนมันออก โอ้ งามหลาย งามหลายนี่ เก็บก่อน เก็บก่อนพี่น้อง ว้าด นี่ นี่อยู่ในนี่ก็มี นี่ โอ้ ว้าด งามๆ หนึ่งพี่น้อง ขาวสิริเซาลาวอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังจอ โอ้ งามอีหลีแท้นี่ ฝนบ่ตกหลายวันพี่น้องเอ้ย เห็ดขอนขาวมันออก <coughs> นี่ คักอยู่ คักอยู่พี่น้อง ดอกกำลังบานแน่กำลัง ออกแน่ โอเคส่ำนี้กันพี่น้องเด้อ ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปหาเห็ด หลังจากตัดตีนออกแล้วพี่น้อง เป็นเห็ดขาวพี่น้องเอ้ยเด้ ขาวงามๆ มันอ่อนเลย พอดีแกงกินพี่น้อง